เดี๋ยวเราจะพยายามใช้ตั๋วให้ไม่หมดละกัน มีใครที่เงินในเกมหมดไหมคะ ไอเหรียญเหลืองๆเนี่ยค่ะ เหรียญ F เนี่ย มีใครเหรียญหมดบ้างหรือยังคะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตู้นี้ยังตู้นี้ยังไป support ตู้อื่นที่มันใช้เพชรแล้วมันแพงๆดีกว่าแก เขาเห็นเราเป็นคนรวยอย่างงี้นะคะ มีโกอยู่ประมาณสามล้านสามล้านเอ็ดใช้ไม่หมดละค่ะ ระดับนี้ไม่มีคำว่าหมด แต่ดวงอะไม่แน่ ดวงไม่แน่ โอ้ทุกคนค่ะใกล้ได้เวลาดวงดีของพวกเราแล้วค่ะทุกคนค่ะ เมื่อดวงเรามาถึงทางตันนะคะ มันก็ต้องมาแล้วล่ะค่ะ ได้แล้วทุกคนได้ชุดแล้ว ดวงดีมากเลยหนึ่งร้อยห้าสิบเต็มเลยค่ะ เต็มสิบไม่หักไม่เหลืออะไรเลยค่ะรอบนี้ เหนื่อย <laughs> สมจนเหนื่อยดีใจสุดๆค่ะร้อยห้าสิบเต็มร้อยห้าสิบใช่ค่ะ ไม่หักค่ะได้เต็มด้วย คนอะไรไม่รู้ตอนสอบไม่เห็นได้อย่างนี้บ้างเลยเนาะ